อบเสื่อมใช้ชีวิต เฮ้
เอ
เออ
อ อันนี้มัน
เอ้าไอเบน
ไอเวนไปเล่นของเพื่อนแหละ
<laughs>
เต็มเป้แล้ว
เฮ้ย โอ้
ไม่ไร
จักโลเลย สามนับลากุ้งอ่ะ
มาใช้อยู่กระเป๋า
นี่ นี่นะครับคือปลาสดๆจากน้ำซานนะครับ สุขสบายดี ตอนเช้าเนาะอยู่ที่แขวงไซสมบูรณ์เมืองล้องชานเนาะ อันนี้เมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์ก็คือ บ้านเกิดของพ่อของแม่เนาะอ่าเอาไว้เนาะบ้านเกิดของเขาแหละ นี่กำลังที่จะไปเที่ยว อยู่คังเนาะ ไปซอกปูซอกปลาหาปูหาปลา เนาะ นี่ หลายคนเติบเดี๋ยวกำลังจะเดินทาง ไปกับ
ที่อุ้มส่ง เขาจะพาไปเล่นวังเวียงมาเป็นคุณส่ง มือเดินไปเล่นวังเวียง ไอ้ให้เดินสามเขาจะมาส่งไปเล่นเนอร์ เดี๋ยวจะพากันเล่นวังเวียง น่าจะไม่มีเยอะเลย งานเล่นวังเวียง
มามันขาใกล้นะ อ่านบักกันเล่นบ้าเลยนะ
ขายไก่ลาดนะ
เด้อ วันนี้พาแฟนมา
โอ้
แต่งน้อย <laughs> นี่ ตะมุตะมิเออ
เอามาซ่อนนี่ค่ะขนาดนี้เนาะ เย็นขนาด โอ้หนาว
เย็นนะ
เย็นค่ะ อาบน้ำห้องนี่ค่ะ
นี่น้ำ อันนี้มาในฤดูหนาว พักอ่ะ โอ้ งามจริง สวยจริงสวยจริง
โอ้ยังไม่รู้เลยเนี่ยดูบาดนี้
ดิงู
เล่นได้มันโหมดอ่ะ
คือสมัยตะกี้อัน ตอนยังน้อยอ่ะ
น้องโมปกลาละบ่
เออ พี่ โม โมธรรมศาสตร์นะ อืม
พระเจ้าเที่ยวเขาหนาวแล้วเหรอพระเจ้าอะไร
เลือกเอาอยู่สวนสดๆเลย
แต่พอเขาเจ้าปลูกได้มันมีน้ำคงเหลือ
โอ้เกวิน <laughs> เฮ็ดหยังอ่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มาเก็บมังโมเด้อ มา
เออ
ถ่ายรูป ไว้ไว้ไว้ถ่ายรูป
ไปเกวิน
มา
เทดัวไป
อืม
อี โอ เป โอเค
ไป เก็บเก็บมังโม
นี่ โมอ่ะ
โตงามหันมันบ่แก่วะ เอาบ่ เอาเถอะ มันยังบ่แก่วะ โอ้ มันได้ใหญ่แล้วแต่บ่แก่เนาะ พูดจังได๋ว่ามันแก่ หน่วยนี้แก่บ่ ยังยังบ่แก่ หน่วยนี้มันสีเหลืองๆอะดิ
<laughs> มันบ่เกี่ยวกับสีเหลืองบ่สีเหลืองเลย
สีนี้ต้องแก่แหละนี่
เนี่ย
บ่ตัวนี้แก่บ่
ไหนหนัง
ไม่ใหญ่นะบ่แก่โอ้ แก่เป็นน้อยๆ อันนี้แก่บ่
ใส่อันนี้
เขาเบิ่งจังได
เออเด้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 
ใส่อันนี้
เอ
เออ
อ อันนี้มัน อันนี้มันอันนั้น เอาติดหมาบ่ติด
ควันมันแห้วแล้วเรียบร้อย
มา
ตัวตัวทางข้างอะนะ
เอา สนี่สนี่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 
เอ้าไอ้เบน
ไอ้เป็นไปเล่นของเพื่อนละ
<laughs> โอ
มันบ่แม่น้เด้มันน่ะ สุกอ่ะอันนั้นสุกบ่ เออโอ้เริ่มหนักแล้วเด้อ ไปเว้นนี่สุกไปเว้น บ่เด็ดได้
ตอนนี้ก็ถือว่าเปเต็มแล้วเนาะ
โอ้ยเต็มเป้แล้ว
<laughs> เฮ้ย โอ้
หลาย
จักโลเลย
โอ้ ประมาณเช้าจะบอก นี่เราจะไม่เสียหรอ
มันละลายมันกลมกลืนเลย โอ้
อันนี้บ่ใช่แล้วเด้อนักเด้อ
โมธรรมชาติ
ไปมา
ไปไปไป
โอ้ ข่าวมังมูกันมานี่ปะ
นี่ก็ลงน้ำสารเนาะ โอ้ คักสุดธรรมชาติ
โอนโอน โอ้แต่ประตูนะ
ปะปู
ฮะ
ไปเอากีตาร์เด้
โอเคโอเค อ่ะเว้น
กีตาร์เด้
อ่า
โอ้ใช่แม่น
ตา
ฮะเออทิศทิศ ทิศทิศนี้ทิศนะสิบห้ามื้อเขาเว้านะคันสิบห้ามื้อห้าก็ได้ทิศเดียว
ลุงว่ากีตาร์เด้
ไปแล้ว
เอาไม่ตู้จะหาซ้อนอยู่ใส่มา
เออเออ
ฮะ
ไม่ตู้จะหาซ้อนอยู่ใส่
แต่ว่าป้าแก้ว ป้าแก้วมันเจ็บเส้นนักป้าแก้วนะถึงไล่เราเป็นล้านมาเลยเนาะแปดแสนเป็นล้านแวะทั้งผม
ตอนนี้แหละ
<laughs> ตัวนกมาแล้ว
ไอ้นี่ก็ยังเงินร้อยกว่าล้านล้านบวกของผมทางใส่ไฟห้าที่เปลืองต่างๆอันแต่ว่าต้นทุนตอนนั้นร้อยตอนนั้นไหนเดี๋ยวนี้ก็เป็นสองสามสองร้อยแล้วไอ้คุณสอง
พาแม่วิน
ไป
เว้นไป
ไปเว้นสิร้อยข้ามตีเจเว้นนี่
ไป
มักโมนี่เขาบอกไปหวะ
โมก็เอาขึ้นเนื้อแล้ว
เอาขึ้นนี่บ่
แล้ววันนี้อัน
เออ
อันนี้ดิ
เอาไปหมดนี่นะ
เดี๋ยว เว้นสิร้อยข้ามหวะ
แมนแมนแต่ว่าบ่รับประกันให้มันก็คนธรรมดาคุณ ได้บ่ได้ก็อย่า
ตาพ่อ
ได้บ่ได้ก็อย่าแล้วกันกับแน่
ค่ะพ่อ
ตาพ่อ
นึงว่าอัน
ตาตาพ่อ
อันห้าสิบห้าสิบแล้วได้แล้วก็ได้บ่ได้แล้วก็อย่าแหละ
ให้พ่อ เก็บ
บ่ซีเรียสเลยเจ็บเส้นละล้านหน่อยตายย้อนมันแหละ
ให้พ่อ เจียไป
เออ
ไอ้ตั้ง
พ่อเจียไป
ฮะ
ให้พ่อเจีย
ให้พ่อเจี๊ยบไป
อืม
เจี๊ยบไป
นี่เนาะ แม่วินเนอร์ครับแม่เท่าวินเนอร์ แม่ตู้เนาะแม่ตู้วินเนอร์ ซ้อนกุ้งเด้อนี่ เออซ้อนกุ้งอยู่น้ำสาร พิถีชีวิต เออ ได้อยู่วะ ได้จักตัวละ มึงดู โอ้ได้แมงดาวะ เออได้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 อยู่ดิ เออได้อยู่ก็แม่ ดิ
ปู
ได้ปูได้กุ้งเลย กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะแม่
เนี่ยเอามาเอาคล้องมาโอ้เนี่ยได้นี่เลยเด้นี่นะ
นี่นี่
น้อยก็เอาแม่เออตัวน้อยก็เอาตัว
โอ้ตัวกุ้งเลยตัวน้อยแซ่บนะ เอา
จะเนี่ยมันเต็มคลองนี่หรอบ่
เออ เนี่ยมันเต็มคลองหมดเลยบ่
เจ้าก็มีคลองว่ะ
อืม
คลองไปคลอง
<laughs> มื้อนี้มาปิกนิก กระเว้นโมมาครับ นั้นปลา ซักเครื่อง เอาเฟืองให้งัวกิน สามนับล่ากุ้งเนาะ
เออ ตัวตัวน้อยตัวโกนที่ปล่อยนี่นะ
<laughs> ได้ตัวน้อยบ่
เออที่หินมันตัวใหญ่ไปอยู่ในก้อนที่หิน
เออ
นี่ สามตัวที่สี่ตัวนะ
โอ้ยไปเลิกแหละ
ห้าตัว บุเลิกก็ บ่ได้เลิกก็
อืม ไม่เลิกเหรอ
เออ
<laughs> ได้บ่ มันอยู่แจพี่น่ะ
ได้สี่ตัวนี่นะ
มันมาลีอยู่แจแจพี่น่ะแม่
เออมันอยู่ที่ปล่อยพี่น่ะ
แม่พี่เนอ เออ
สองตัวนี่
นี่ตัวนกได้เลยเด้
นกได้เลยเด้
<laughs> เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกัน
อยู่กระเป๋า
นี่ โอ
ได้เท่าไหร่ละ
้ แม่ตัวสิเฮ็ดแหนบว่าซั่นปลาพันก็มี
นี่
อ๋อ
แต่ว่าตัวเคียดตัวบางใหญ่ไม่ตู้บ่ให้ทิ่ม
โอ้ เออบ่เอา
เคียดสีดำ
บ่อย่ามัน
เออ
อืม
เอาคือเอาทิ้งไปอย่าง
มันบ่แม่นกลุ่มเดียวกัน
บ่ฮู้ไม่ตู้ไม่ตู้ว่าอีต้นมัน
อืม
เอ๊ะ
มีแต่มันตัวเดียวเนาะ
ไม่ตู้ให้ทิ่ม
เอาเกลือมีตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
อืมตัวน้อยนี่ขาเหลืองเนี่ยเอ้ยใส่แล้ว
อืม
เป็นอย่าง
แต่คันถ้าเอาตัวใหญ่นะอุ้ยแซ่บเลย
เอาก็จะเป็นเดือเขียด
ตัวนั้นนะเครียดใหญ่นะ
อืม
มันเป็นหยัง นี่เนาะ ได้ปลาข้อตัวบักใหญ่นะ ปิ้ง โอ้ย เป็นห้วย
แม่มันน่าจะปืน
หมวกกกไม้
เนี่ยเอาหมอนให้ตู้โอ้ยแม่ ก็นอนวะ เออก็นอนแล้วแม่ตัวเอาไปใส่กวนก็เป็นไร
เออไป นี่ปลาลังหนามเนาะจับในนี้มาเลย นี่ โอ้หลายหลายเติบเนาะ ใส่อันนั้น ใส่มองโคงแหว หลายคนหัวเลยนะ นี่นะครับคือปลาสดๆจากน้ำซานนะครับ ตัวที่ผมเอาลง มาเลย ปลาชะโด ปลาคอ ปลาช่อนตัวใหญ่มากนะครับธรรมชาติ <laughs> อ่าติชู ปลาลังหน้าเป็นได้อะเนาะ ปลาข้อได้หรอวะ
ยังเขายังหัว
น้อยหนึ่งเนาะ ปลาลังหน้าซ้ำนี้โอเคละอย่ามันแห้งเพราะมันบ่มีอันนั้น อ้าวมักน้อยหน่อยละ
นี่นะมาเกือบได้ดีได้ผู้ฟังไปซื้อได้ให้ได้ไปซื้อให้ได้มือนะไม่ค่อยนะ
นี่คือมะโม
นี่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 ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ย อันนี้นะ
ห้าปีเลย
มังโมกินมังเร็วเนี่ยกินมังโมเร็วกินมังโมยิ้มเร็วนี่นะนี่นะ
เอามา เอามา
อันนี้คือไอ้หนึ่งแหละไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งบุมักไข่หูกินน้อยได้หนึ่งนี่ลูกอันนี้
อืม
นี่นะนี่นะนี่นะ
หนูใหญ่แล้ว โอ้เข้ากองก่อนยังไม่ได้เข้ากอง
อืม เออมาเลย
นั่งนี่นั่งนี่แม่ปอนเขา
มาเลย
เกลือป่ะ
เอา
ว่าเอาเกลือ
เอากองก่อนเอา
ยกมือได้ไหมแซ่บบ่บ่แซ่บ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
โต
สอง
แซ่บบ่
เอา บ่เห็นเลย
แซ่บกระปุกเกลือแม่นบ่ได้เอามาบ่บ่เห็นเกลืออยู่ทงยางมาสิเขาเฮ็ดที่มา
เอา ได้แล้วแหละ เออได้ได้ได้
โอ้ย
กินน้ำมา
โอ้โห
ยูทูบเบอร์นะฮู้
บ่เห็นก็
บอกแล้ว
เอาไปใส่หยัง
ใส่ใส่ปลา
แมวก็ต้องกินแมวแมว
ปลาแมว
วันนี้ มันมาแล้ว
เอาลูก หากูมันจ้า
เออการใช้ชีวิต กว่าจะเป็นเศรษฐี พันล้าน ไม่ธรรมดา
โอ้ต้นหาเด้อ
ต้องหาดู ไม่ธรรมดาเด้อนี่ ทดสอบการใช้ชีวิต เฮ้ ขึ้นมาครั้ง เด้อ เก็บผักเก็บมี อยู่บ้านนอก กินผักกินมีแล้วแล้ว
ป้ามึงเอากระตา
นี่ เบิ่ง ผักหยังนี่
บ่ฮู้
ผักพา เออ อยู่บ้านบ่เคยกินเหรอ โอ้
บ้านกะเว้นนี่แหละเคยกิน
บ้านกิเว่นเลยเคยกินนะกิเว่นมา
มันเคยกินนะ
เออบ้านกิเว่นเลยเคยกินนะ ประตูกิเว่นแม่มักน่ะเนาะ
รถไถก้า นั่นรถไถก้าจ้ะ แม่นั่นรถไถก้าได
เบิ่งรถไถก้าสิขึ้นภูไปเบิ่งเด้อนี่ ขึ้นภูทางคุณเบิ่งเด้อ เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่ามาฮอดระยะนี้บ่าวมาดก็ได้พาทุกคนมาเลาะเบิ่งข้างแล้วก็ธรรมชาติอยู่แขวงไชสมบูนเนาะเอออยู่บ้านนาโพเมืองล้องชานแขวงไชสมบูนเป็น ที่เรียบร้อยแล้วเนาะเออนี่ก็จะเพิ่นจะขึ้นมาเอาวิวหรือว่าเอารูปเนาะเออจากคนที่อยู่ในตัวเมืองเพิ่นก็อยากมาถ่ายรูปแบบนี้นั่นเองนะ โอเคเนาะเจ้ามาดก็จะอำลาทุกคนไปก่อนเพียงส่ำนี้เนาะขอขอบใจบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า